คนใกล้ชิดเผยสภาพจิตใจแตงโม นิดา หลังพ่อจากไปด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด หลังนักแสดงสาวแตงโม นิดาโพสต์อินสตาแกรมเศร้า สูญเสียคุณพ่อโสภณ พัชรวีรพงษ์อย่างไม่มีวันกลับเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ได้ต่อสายไปหาผู้จัดการส่วนตัวของสาวแตงโม นิดา เพื่อสอบถามถึงรายละเอียดการจัดงานของคุณพ่อ ซึ่งผู้จัดการได้เปิดเผยว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะ 4 และทำการรักษาตัดต่อมลูกหมากออกไป หลังจากนั้นผ่านมา 2-3 เดือน ก็มีภาวะปอดถุงลมโป่งพอง ก็รักษาฟื้นฟูปอดกันไป เรารักษาคุณพ่ออยู่ 2 โรค คือมะเร็งกับปอดควบคู่กันไป แต่ปอดดีขึ้นตามลำดับ แต่มะเร็งมันก็ทำให้ทรุดไปเรื่อยๆ เพราะระยะ 4 ไปตรวจเจอก็เข้าสันหลังไปแล้ว ภูมิของคุณพ่อก็ไม่ค่อยดี และมีภาวะแทรกซ้อน ก่อนจะเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อเกล็ดเลือดตก ก็ได้ไปให้เลือด พอกลับมาบ้านก็มีอาการตัวร้อน มีเสมหะ แล้วก็โคม่า คือก่อนหน้านี้คุณพ่อไม่ขับถ่าย อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อจากตรงนี้ได้ด้วย และการให้เลือดก็มีโอกาสติดเชื้อด้วยเหมือนกัน ก่อนหน้านี้โมก็เริ่มทำใจ เพราะอยู่ดูแลพ่ออย่างใกล้ชิด ก็เริ่มเห็นคุณพ่อทรุด โมก็ทำใจอยู่ แต่พอถึงเวลาจริงๆก็ใจหาย เมื่อคืนเราไปอยู่กับคุณพ่อจนดึก และพอกลับมาทางโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่าคุณพ่ออาการโคม่า คุณพ่อถามหาโม เราก็รีบกันไป ตอนนี้โมกำลังพักอยู่ เมื่อคืนไม่ได้นอน เพิ่งจะได้พัก ส่วนพิธีของคุณพ่อจะจัดที่โบสถ์เมธอดิสต์รังสิตในวันศุกร์ที่ 25 กันยายนนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ